พี่น้องครับมาเบิ่งครับว่าทีมงานเฮาเฮ็ดหยังกันอยู่ครับผม
อ๋ออ๋อสวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องหนูนะ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีพ่อแหลมสวัสดีไอ้ฝ่ายสวัสดีบอสโจครับผมโอ้
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
มาหยองก็ยังเป็นไต้กบ
ครับผมเห็นหยังก็เย็นนี่เห็นไพ่บ่ต้องสามตำจักบาทเนี่ย
บ่เมียนบ่เมียน
สามตำเยอะตำเต่งตำเด้อ
ไปยังไง ไปมีสามตามอยู่
พอแหลมเพิ่นสิสมัครเฟซ
เอาสิคุยสาวว่ะพ่อก็สิสมัครเฟซ
คือสาวมักสาวแล้ว
บางเทีย
บางเทียเอาไม่ใช่หน่วยอยู่ว่าจมบ่
บางเทีย มึงจะว่า
เอา
เรายังแข็งไงอยู่เด้อโอ้บางเทีย
ว่าบางเทียเนาะว่ามันเรื่อยไปเนาะ
เราบอกว่ากับเมียเรานี่กับแม่ยายหนุ่ยนี่
เออ
เราบอกอยู่คำเดียวเท่านั้นแหละ
เออ
ที่
นอกนั้นแม่ยายหนุ่ยเว้าเบิด
น้องนั่น
<laughs> แก้ว
เออ
แก้ว
แล้ว
อืม
เอาเดี๋ยวเราพี่น้องเราเบิ่งไว้แล้วพี่น้องเนาะ
ครับ
เอาเดี๋ยวลงชื่อเนี่ยพี่น้องเนาะ
ครับ
ลงลงชื่อเป็นบอลลงชื่อเป็นบอ
บ่บ่ไปเลย
ลงชื่อบ่เป็นอีกโอ้ยนี่ฝากกันด้วยครับพี่น้อง
อืมบ่บ่เป็นไร
ครับ
YouTube ช่องปอยไฟ
เออ
Official
ครับ
ครับพี่น้องตอนนี้เขาไม่วันไหนพี่น้อง
มาเลยก่อน
ครับ <laughs> เออ
วันนั้นก็
ว่าสิ Facebook เนี่ย มีแต่ผู้ไปตั้งให้มาเนี่ย
ครับอืม
แต่เขามีหน้าที่ลงอย่างเดียว
นอกเหนือจาก YouTube เรายังมีเพจบ่ไอ้
ไม่เพจไม่เพจ
มีเพจนำบ่
เออเพจนี่นี่เนี่ยเพจนี่
เพจชื่ออะไรครับ
เขา Facebook น่ะมันยังบ่ได้อยู่นี่
ซื้อเพจนั่นก็
ชื่อเพจ
ปอยปอยฝ้ายเบญจมาลัยพร
ปอยฝ้ายเบญจมาลัยพร
มีเบญจะเพิ่นว่า
เบญจแปลว่าห้า
เออไปว่าหา
อืม
อืม
ทำไมถึงแปลว่าห้า
ครับ <laughs> โอ้ตกเลขหาเลขดีเลขเทวดาเลขมงคล
อยากอยากให้มันดีหลายนะ มันจังซี่
โอ้เฮ้
ก็ก็สิเอาเบญจมาลัยพรเนี่ย พากันเฮ็ดปลาแดกขาย
ครับผม
อยากเอาอันเป็นมงคลที่สุด
อืม
อืม
บ่พอเดือน
ใช่ไหมครับ
เจ๊งครับ
โอ้ยปลาแดกไม่เต็มบ้านอยู่
ค่าขนส่งมันหนัก
แมนแมน
เออ
บ่ไหว
บ่ต้องไปเบิ่งไกลครับไปเบิ่งทำงานสนอยไปบำแพงพี่น้องเด้อกองบุญ
เออ ครับผม เอาปลาแดกสลัดก็มีบ่
อ๋อมีครับ
อ้อยบอสโจครับปลาแดกซื้อหยังเอ้ยนาย
ปลาร้าปากแดงแซ่บปากแดง
แซ่บปากแดง
แมนแมน
อืมนี่เป็นเอเคอร์
แซ่บอยู่ตัวละ
นี่
ครับ
แซ่บ
ปลาแดก
แนวแนวนี่มันอยู่กับการตลาด
ครับผม
บ่ได้ว่ากัน
อ
แต่ละคืนมัน
ม ถ้าซื้อถึงเนาะอายเนาะ
วิชาการตลาดนี่สำคัญที่สุด
ครับผมอืมอ่ะพ่อแหลมนี่เฮ็ดหยังครับจะได้เงินหลายครับว่า
ฮะ
ขึ้นบักพร้าวเท่านั้นแล้ว
อย่ามาเฮ็ดบ่ <laughs> โอ้ยถ้าพี่ปอบบ่ลมมาคู่ได้นี่
โอ้บรมครูบอกโอ้สาธุคุณครูบาอาจารย์
อืม อืม
เอ่อคุณเอ่อบรมโกศ
บรมโกศ
คุณครูบาอาจารย์ปุรุษีนาหลอดปุรุษีนาไลปุรุษีตาไฟปุรุษีปิ่งเขียดมันจังแซ่บ
เย่
ปุรุษีเป็นหยังคือไว้หนวดผู้บ่ผู้บ่พอแหลม
อืม เป็นหยัง
ไว้หมอยบ่ได้
<laughs>
ติดคู่ตัว
เฮ็ดหยังก็อย่าเอาว่ามาจริงก็โอ้ยโอ้ย
นี่อันเพิ่นจะว่าอู้งวดนี่ตัวนี้
ตัวไหนล่ะเอา
นี่เดี๋ยว
ใครล่ะ
แปดแปดบ่
พอแหลมมาอันนี้สองศูนย์ได้พอ
เนี่ย
เออ
บ่มัก
หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งสอง
บ่มัก
อืม
ศูนย์
เจ้ามักหยังซั่น
โอ้
ห้าเจ็ด
เอาเลยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่คือเปรี้ยวพี่น้องนะ
อ่า
คันบ่มีเมลเนี่ยอ้าวคือเขาบ่ได้พี่น้องเด้อเอาแล้วพี่น้องเครียดหนักกว่าเขาอีกพี่น้องเอ้ย
เอาละ เอา เครียดแล้ว ถ้าเศร้าเนี่ยพี่น้อง
เจ้าเด้อ
ถ้าเศร้าไม่เป็นละ
ผมว่าน่าเปิดประเด็นเลยเด้หากผมเปิดประเด็นหากผมว่าเปิดกันสิแล้วละปานนี้เนาะ
แม่นเดี๋ยวจังไดเนี่ยป้ล่อยไฟ
โอ ให้ฝ่ายปวดหัวเลยบาดนี้
เออพี่ปอยฝ้าย ทำไมถึงสมัครเมลแบบนี้
บรรยากาศทีมงานกำลังสิตุ่มโฮมมือนี้มีโอกาสได้ไทย
เจ้า
เอ็ม วี เพลงควายเป็นมันของบอลโจสาวน้อยเป็นมันแท้พี่น้องครับ
อันนี้ถ้าฝนอยู่ครับฝนป่วยปลายอยู่เลยพระพิรุณ
เป็นไหนก็เป็นไหนก็บอส
พระพิรุณป่วยปลายอยู่เลย
เพื่อนได้ซุ่มซ้ำเบิดได้แล้วล่ะแล้วล่ะแล้วล่ะ
ติงมันให้ได้อยู่เลย แมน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  จะรอยแดดสิออก
ครับผม
ครับนี่
เพราะว่า
ควายเป็นหมัน
อ่าเห็นบ่เนี่ยกำลังสีสว่างสว่างออกแล้ว
ครับผมเบยออกแล้วครับผม
แมนแมนอีกอย่างในห้องก็สิจวดจัดฟาดบึ้มเลยกอง
อืม อันนี้คือหนองมันแพงพี่น้องครับกวางแห้งประมาณจักไรก็ได้อยู่นี่
โอ้เป็นพันหมดเลย
โอ้
เอาขึ้นได้เอ่ยขึ้นขึ้นได้เอิ่นกันในคือแถวอ่ะ
เกือบพันหมดเลย
เอาหมู่กัน
เอาหมู่กันบ่เพิ่งหู้เลยนี่
แมน ตัดอ้อยพ่อกันสองปีอยู่กาญจนบุรี
โอ้ไปตัดไว้พ่อกันเสียแดงไปให้งานกรมป่าไม้
แมน แมน
โอ้ดีดีพอแหลมแล้วก็เฮ็ดอันนี้อัน
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
เดี๋ยวอันนี้อันนี้ยังก่อนยังก่อนอ่ะอ่ะ
เอา
<coughs> ไปแล้วเอา
ไปยังไงอะ
อันนี้ อยู่อันกระทรวงแรงงาน
เฮ็ดหยังแล้ว
เหยียบปากก้น
อย่าปากเลย
<coughs> โอ้ย
เหยียบปากก้น
อ่าเดี๋ยวพี่น้องเนาะ
มาแล้วง่ายดอก
อืม
บ่แล้วงานเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
แมนอีไอ
ทั้งกดทั้งเบาไหม
อืม
มันจะลงได้ไหมเนี่ย
เฝ้าเฮ็ดได้ติละเว้ย
เดี๋ยวเขาไปปล่อยไฟบอลได้อยู่นี่มันเมนเมลนี่บอกพี่
แมนอืม
Wi-Fi หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งสองศูนย์
at gmail dot com
at gmail dot com โอ้บัดว่าเป็นหยังคือเขาบ่ได้
เป็นยังฮะ
ข่อยไปเขาฮอตเมลจะเอา Gmail ไปเขาโอ้กะว่าอยู่เอาพี่น้องเอาเป็นความสุขของเราใจเย็นพี่น้องเอ้ย
แม่ เป็นไหนเกาะได้ยินข่าวข้าวมือไหนมายังเกาะร่วมพ้นกัน
ยังไงบ่ได้ โอ้มื้อนี้มาไทยครับ
อืม
เอ่อควายเป็นหมันครับผมเพลงนี้ดังๆพี่น้อง
ครับ ครับผม
ผู้ใหญ่บ้านเปิดใช้ลำโพงเป็นสาวนี่ดังคักเลย
ครับ แล้วก็ลืมฝากประชาสัมพันธ์แฟนคลับของสาวในเป็นมาแพงแน่
ครับผม
เฮาเลื่อนจากมือป่าปิดฤดูกาล
ปิดฤดูกาลเป็นวันที่เท่าไหร่ครับ
เป็นวันที่เก้า
เสาร์เก่าปิดอยู่ไสครับปิดอยู่ไส
เดือนนี้ ณสนามโรงเรียนบ้านแพง
มองเก้ามองเก้า
มองเก่า
ปิดอยู่นี่บ่อ้าว
สนาม
แมนครับ
สิบ่ได้มาอีกบ่เนี่ย
เอากับพุละเปิดวงพุละ
บ่
กันยา
มาปิดดีกว่า
แมนว่า
เอามาปิด
เก้ามือ
ปิดอืม
เลยพี่น้องนะ
อีกเก้ามืออีกเก้ามือ
อีกเก้ามืออู้มือดีเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
มือดี
เก้ามือมือสันวันดี
ครับผม
เกาดีเกาดีสิบดี
มือสันวันดีเขาดีสิบดีแล้วพี่น้องเนาะ
ครับ
มือสีวันดัน
อ
มือสีวันดันืเจริญพร
ม ถามข่าวถามข้าวเนาะอีพ่อแหลมก็สบายดี
ญาติโยม
ญาติโยมทั้งหลายสบายดีครับ
เนาะครับเนาะ
ก็ตามอัตภาพมันละ
ครับผม
ถ้าเราบ่สบายปานนี้เนาะใช้น้ำเกลือแล้วครับผมแต่ที่ว่าเราสบาย
แมน
<laughs> เหี่ยวเดียวจืนเนาะพอเห็นกันสิ
ดี
ที่โรงพยาบาลพุ่นแล้ว
เนาะอืมบรมครู
บรมครูตลก
ครับแมนที่
ผู้ใดเป็นตลกรุ่นใหม่อย่าลืม
ครับ
นะครับมาเอาวิชาจากตลกรุ่นเก่าอีกบุญดลแล้วก็สบายแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับผม อ๋อแล้วเราสิลอตเตอรี่แล้วทีนึงเออเราจะยิงเงินข้ามใส่แล้ว
แม่นถือลอตเตอรี่แล้ววันนึง แล้วสินั่งเอาผาดเด้
อืม
สิบ่ได้ฮู้จักกันในบาทจากจากพ่ออันพ่อแหลมก็จะเป็นเสียแหลมนี่มัน
<laughs> เออ
เออเราจะเปิดเราเปิดวงคณะมาแข่งกับสาวหน่อยเด้
ซื้อมาครับผม
ยังเกาะเอาไว้นั่นล่ะ <laughs> โอ้จะเป็นขี้คานเบาอีหลีเนาะยังเกาะเพชรยังแข้งแข้งไหม
โอ้ของอีเบอร์ตัว
บ่เอาว่าเป็นวงพ่อแหลมบ่
สาวน้อยเพชรนอนแช่งของอีเวอร์
โอ้
เท่าไหร่ก็
เพชรนอนแข้งสาวหน่อยเพชรนอนแข้ง
เอออันนี้แหลมต้องบันเทิงศิลป์แล้ว
แหลมทองบันเทิงศิลป์ครับเป็นหมอลำน้องใหม่ครับในวงมีอยู่ผู้เดียวครับพี่น้อง
อืม ครับผม
น้องใหม่แต่ว่าคนเก่า
โอ้ส่งมาแล้วบ่
ครับผม
ประมาณนี้ครับ
บรรยากาศทงไฮ
นี่บรรยากาศฝนตกครับเมื่อบอสโจเพิ่นเอาอันผลไม้มาให้หมู่ทานน้ำเด้
ครับ อืม
เออมีครับผมลองกินเบิ่งลองกินเบิ่งเจ้าเบล
ย่านเขียวฮักครับผม
ยานเกี่ยวฮะ
นี่ยังวะนี่
อ่าอันนี้ผู้ใดพกไว้นี่บ่มียากจนครับเพราะว่าบ่ขาดแคลน
เพื่อวางสั่นครับ
โอ้ย
ครับผม
เป็นหยังคือกระเป๋าแค้นพอแหลม
<laughs> ฮะ
อ่า
เป็นหยังคือกระเป๋าแค้น
มันมวน
บ่แม่นเขาเคยดูดแล้วมันดูดบ่ออกเขาก็เลยเป่า
<laughs>
อันนี้ใหญ่กว่านี้เขาบ่เอิ้นแค้นนะ
เออเนี่ย
แค้นอันนี้แค้นแค้นหน่อยแค้นหน่อย
โอ้ โอ้แค่น้อย
แมนแค้นหน่อย
อันนี้เอิ้นแช่นอยู่
แมน
คันรุ่นใส่ร่ำร่ำใส่ได้นั่น
เอิ้นข้าง
แช่น
แค้นแค้นไงอันนั้นแค้นยาวๆ
อืม
เรียบร้อยแล้วบ่
ครับ
เออ
อะ
เดี๋ยวเขา
ปีพัดลมเนี่ย
ครับไอ้ฝ่ายครับ
มันสิเขาอันนี้ปีพัดลมนะ
ครับผม
ครับอยู่กับแป้มเนี่ย
ตะกี้เป็นอะไรก่อนอยู่ทั้งเสียงอีสาน
เดี๋ยวสิถามเพิ่น
ผู้เฮาค่อยไปไปเนาะ
แมนเพิ่น
ถามข่าวถามข่าวบ้างเนี่ย
เพิ่นเป็นดาวแต่ก่อนเพิ่นเป็นดาวตลกเนาะ
อืม
ขึ้นหานก็มีคนกรีดถามเรื่องผู้สาวมาหาหลายบ่ข้างข้างเวทีแต่ก่อน
ปัดโธ่ผู้สาวผู้สาว
มีผู้สาวไอ้ไฟไอ้ไฟมีบ่
โอ้ยก็มีมีทุกวัยเนาะป่าเนาะ
บ่
มีสุแนว
มีทุกอย่าง
โอ้เห็นแสดงเป็น
เอาใช่
เห็นแสดงเป็นบทอันกระเทยแนวนี้ก็
อืม
ดีเป็นอยู่เด้อเพิ่นนี่แต่เพิ่นดีคักเด้อดีเดาดีแดงดึกดึกดำดำเดาอะไรดีดีเด้
อืม
เดี๋ยวป้าแหลมเป็นเป็นกระเทยพ่อพ่อได้เฮ็ดหยัง
เออ พ่อได้หยัง
ใช่ก่อน
พ่อได้แอมเปียบ่
ก็ได้นั่งไก่ผู้หญิง
โอ้
โอ้สอบสอบกับหมอลงเด็ด
เออ
โอ้ มันเป็นเป็นเป็นสูตรบ่พอ
ครับ
เอาก็ได้ใกล้เขาตัว
เอ้า เอาอยู่ในภาคกันยิ่งเขาก็ไปสู้ผู้หญิงเขาก็
อืม
พอได้เพี้ยพอได้ต่อยเขาสิ
พ่อได้ตอบโอ้อีห่ามึงไง
เอ
เออเขาเ
สิบ่บัดได้แท้
อ
ขาก็มาถือเขาเด้
บัดได้แท้ใจเฮาบ่แม่น
บ่เหลว
หมอ
เออ
แมน
คนแล้วใจ
บ่เหลียวใจ
อื
เออเหลียว
ผ่านเด้
ม
เออเหลียว
นี่คือแนว
แก้ว
เอ้ย
และนี่คือความอ่ามีโอกาสได้ตุ่มโฮมกันของ
ความยังรอมันจบ
แม่น
ความ
ง่วงยัง
ความหักความแพง
ความอาผี ความอาผี
<laughs> นะครับเอาอีพอแล้วอยู่ดีแม่นะพอเด้อ
ก็ใครยืนล่ะ
นะครับ ครับผมอืม
ใครบ่พอ
บ่ขาดแช่ตัวมือนี่
บ่ขาดแค้น
อืมเอบอกแย่หน่อยจมดูหลายแล้ว <laughs> จมเสียงจม
ไป ฝนทำไปใส่พวกไปถอนแขว
เออครับพี่น้องครับฝากช่องของไอปอยฝ่ายมาลัยพร Official แน่นะครับ YouTube แฟนคลับผมเสียงเพียวเมืองสกลกว่าหกแสน sub ตอนนี้นะครับฝากไว้กับพี่น้องเด้อนะครับกำลังสิเขาหก
ครับผม
ครับผม
เขาหกใจครับ
หกสิบ <laughs> นะครับแล้วก็ทั้งเพจของไอปอยฝ่ายนำนะครับปอยฝ้าย
หกสิบ
อ่าเบญจะ มวยเกาะมาลัยพร
อะไรพร เพจครับ
ทั้งเพจนะครับซอยอยู่ซอยไปแรงใจกัน
เอาลงมาข้างล่างเลยครับลงมาข้างล่างเลย
นะครับผมเขาจะลงไปข้างล่างนะครับผม
เขาเขากันแล้วมาเราแสดง
ครับผม
ครับผม
เลย
โอเคเนาะอ่ะ
ไป ข้างล่างเลย
บายพี่น้องครับลุย
กินต่อ
ข้างล่าง
กองท้ายกับผมจบพี่น้องจั่วบ๊ายบายสวัสดีครับผมจั่ว
ทางไปการเรียนเพจ